ถ้าอยากจะมี passive income เดือนละแสนนะคะ แบบเหนาะๆเลยนะคะ เป็นรายได้แบบเสือนอนกินนอนตีพุงก็มีเงินไหลเข้ามาเหมือน เอ ที เอ็ม เลยแบบนี้นะคะ เดือนละแสนจะต้องลงทุนด้วยเงินเท่าไหร่ค่ะอ่ะคำถามนี้นะเป็นคำถามที่น่าสนใจจากคุณเสาวลักษณ์นะคะ วันนี้เรามาคณิตศาสตร์คิดไวกันนิดนึงกับแพรลินนะคะ เดี๋ยวเรามาเฉลยคำตอบกันค่ะ เริ่มต้นเลยนะคะสำหรับใครที่อยากจะคิดตรงนี้นะคะ มันจะมีอยู่สองปัจจัยนะคะในการคำนวณนะคะ ซึ่งมีผลต่อการลงทุนนะคะ นั่นก็คือเรื่องแรกนะคะ เรื่องของอัตราผลตอบแทนนะคะ แล้วเรื่องที่สองคือเงินต้นนะคะสองปัจจัยนี้มีผลนะคะ ต่อเงินที่จะต้องใช้นำมาลงทุนนั่นเองค่ะ เรามาดูเคสตัวอย่างกันเลยดีกว่าสำหรับคุณเสาวลักษณ์นะคะเขาถามว่าถ้าอยากจะมีเดือนละแสนเนี่ยต้องใช้เงินลงทุนเท่าไหร่ใช่ไหมคะอ่ะวิธีคิดง่ายๆนะคะ เพื่อนๆก็เอา หนึ่งแสนบาทนะคะ ไปคูณสิบสองนะคะ ก็จะได้ออกมานะคะ ก็คือปีละล้านสองแปลว่าคุณเสาวลักษณ์ต้องการรายได้ปีละล้านสองใช่ไหมคะ ให้เอาล้านสองตรงนี้นะคะ ไปแปลงหาเงินลงทุนค่ะ ถ้าเกิดคุณเสาวลักษณ์ไปลงทุนนะคะใดๆก็ตามนะคะ ได้ผลตอบแทนกลับมาที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ย้อนกลับค่ะ แปลว่าคุณเสาวลักษณ์ต้องไปลงทุนที่ สิบสอง ล้านนั่นเอง เห็นไหมคะ คิดไม่ยากใช่ไหมคะ ก็เอาหนึ่งล้านสองนะคะ หารด้วย สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง หรือ ศูนย์จุดหนึ่ง ก็จะได้คำตอบแล้วค่ะ นี่เป็นคำถามง่ายๆนะคะ แต่เดี๋ยวจะยกตัวอย่างเพิ่มค่ะ อ่ะ แล้วถ้าเกิดคุณเสาวลักษณ์ สามารถสร้างผลผลตอบแทนที่ได้มากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ล่ะ อาจจะได้ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคะ แบบที่แพรลินได้ ก็คืออย่างที่แพรลินลงทุนในการทำขายฝากอะค่ะ เอ่อ เป็นผู้ซื้อฝากนะคะ ก็จะได้ผลตอบแทนเนี่ยที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเลยนะคะ ถ้าเกิดเราได้ผลตอบแทนมากกว่าไปที่ระดับหรือไปที่ระดับที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผลตอบแทนตรงนี้เนี่ยจะทำให้เงินต้นหรือเงินลงทุนตั้งต้นของเราเนี่ยน้อยลงนะคะ วิธีการคำนวณก็เช่นกันค่ะ ก็เอาหนึ่งล้านสองนะคะ ไปหารด้วย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ จะได้คำตอบออกมานั่นก็คือว่า แปด ล้าน เห็นไหมคะว่าเงินตั้งต้นเนี่ยยอดก็ต่างกันแล้วค่ะ และอีกหนึ่งตัวอย่างละกันเนาะ เป็นของแถม คุณเสาวลักษณ์ต้องการผลตอบแทนต่อปีนะคะ เนาะๆปีละล้านสองเนาะ แต่ไปลงทุนเนี่ยในสินทรัพย์ที่ความเสี่ยงต่ำอาจจะแค่ หกเปอร์เซ็นต์ นะคะ เงินตั้งต้นตรงนี้ก็อาจจะต้องเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าเงินหนึ่งล้านสองเนี่ยไปหารด้วย หกเปอร์เซ็นต์ หรือ ศูนย์จุดศูนย์หก เนี่ยจะต้องใช้เงินลงทุนถึง ยี่สิบ ล้านบาทนั่นเองค่ะ ดังนั้นแล้วเพื่อนๆจะเห็นใช่ไหมคะว่าเงินตั้งต้นเนี่ยแปรผันตามอัตราผลตอบแทน ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับตัวความเสี่ยงด้วยแล้วก็ผลตอบแทนที่ได้ด้วยนะคะ นั่นก็คือสิ่งที่เพื่อนๆต้องรู้ค่ะ เพราะว่าถ้ายิ่งผลตอบแทนเยอะก็จะทำให้เงินตั้งต้นของเราที่ต้องการเนี่ยเพื่อบรรลุเป้าหมายก็ใช้น้อยลงนั่นเอง